วันที่เฮียกับเจ๊ไม่อยู่
ไม่อยู่เฮียกับเจ๊ไม่อยู่พี่นี้วันนี้
รองเท้า สวยค่ะ
สวยมากวันนี้เราไม่ได้จะมาขายรถหรือจะอะไรแต่อย่างใดแต่เรามา
จะมารีวิวรองเท้า
ขายรองเท้า <laughs>
<laughs> หยอกหยอกน้องออยเฮียไม่อยู่
วันนี้เฮียกับเจ๊ไม่อยู่เรา
ใช่ จัดการเลย
จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าก่อน
เอาอะไรดีตู้ทึบไหมย่องย่องก่อน
คันนี้ เปิดที่เครื่อง 3,000 เลยดีกว่า
ไปเอาตู้ทึบนี่แหละ
คันนี้จากเดิมผ่อนอยู่ที่ 9,000 พี่นี้หนูเอาแค่พี่นี้ให้เท่าไหร่
8,000 เบาๆนะ
8,000
8,000
อย่าไปบอกเฮียกับเจ๊นะ
น้องออยมาต่อเลยเฮียไม่อยู่ อีซูซุคันนี้
คันนี้ได้แม็กแต่งครบจัดทรงเรียบร้อย
ลงล้อเรียบร้อย
คันนี้
ให้ 7,000 กว่าบาท
7,000 เอา 7,000
จุจุน้องออยมาเร็ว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 เดี๋ยวเฮียมา
อุ้ยคันนี้ก็หล่อคันนี้เอาไปเลยพี่นี้
คันนี้
6,000 6,000 กว่าบาท อีซูซุเอาไปเลย
เอาเท่าไหร่ดี
6,000 เลยให้ 6,000
6,000 6,000 เร็ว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 มาน้องออยต่อเลยอีซู
6,000 คันนี้ก็หล่อได้ล้อไปถึง4วงใหม่ๆ
สี่วงใช่และที่สำคัญของเราตัดตู้ให้ใหม่ด้วย
ใช่ตัดตู้ให้ใหม่เสริมจดทะเบียนเสริมแหนบให้ด้วย
ใช่ โอเคจัดไปคันนี้
คันนี้เอาไปเท่าไหร่ดี
5,000 เนาะพอปะน้องออย
5,000 5,000 5,000 กว่าบาท
ให้ 5,000 กว่าบาทมาต่อมีอีกคันนึงคันนี้ผ่อนเบาๆว้าวมาก
คันนี้เอาไปเลยพี่นี้ 5,000 ต้นๆ
ใช่
5,000 ต้นๆประมาณนั้น
5,200 เองคันนี้พอไหมคะ
จากเดิมไม่ใช่นะแต่อย่าไปบอกเฮียกับเจ๊นะไม่งั้นเดี๋ยวโดนดุ
ใช่ จุไว้นะแค่ รีวิวนี้เท่านั้น
ห้ามบอกเจ๊กับเฮีย
ใช่ ถ้าเฮียกับเจ๊มาแล้วบ๊ายบาย
เฮียกับเจ๊มาแล้วบ๊ายบายไปก่อน